ผมนึกออกแล้วที่หมู่บ้านไงที่หมู่บ้านมีวิทยุที่ใช้ได้ไง
โอ้จริงด้วย
หมู่บ้าน
ใช่นะมือ
เออมีอันหนึ่ง
อย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะกลับไปที่หมู่บ้านแล้วขอให้เขาแจ้งอุทยานให้
สุดยอด
เยี่ยมเลยถ้างั้นพี่แกไปที่หมู่บ้านแล้วก็ไปช่วยไข่มุกแจ้งชาวบ้านอีกทีดีไหมครับ
ไปทำไม
งั้นให้พวกเราไปช่วยด้วยคนนะคะ
อุ้ยตายแล้วนึกว่าตัวเองเป็นจีจ้ายานีเหรอจ๊ะไปเนี่ยก็ไปเป็นภาระเขาเปล่าๆฉันว่าพวกเราผู้หญิงอะไปตามชาวบ้านมาช่วยดีกว่าปล่อยให้พวกผู้ชายเขาไปช่วยกันเถอะอย่าเลยอันตราย
ใช่ครับใช่ครับผมว่าอย่างที่คอลลี่พูดก็ถูกนะครับเดี๋ยวพวกผู้หญิงรออยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพวกเราไปดูกันปะ
เออผู้หญิงรออยู่นี่นะ
จ้าวุ้ยไม่ใช่
ไปไปไ
ประวังตัวนะคะคุณกุ้งเผา อีกนิดนึงจะเป็นตุ๊ดแล้วนะคะบอก
ดูแลไข่มุกเรา พูดผมหมาเนี่ย